สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ช่องปลาปิรันย่า ชาแนลครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยห่างหายไปโดนเนาะครับเนาะ มื้อนี้กะ เข้าฤดูกาลปลูกมันหกแปดหกเก้านะครับ ปลูกหกแปดพุ่นละไปถอนหกเก้านะครับมันปี อ่ะกะพาพี่พาน้องมาเบิ่งไร่มันครับ ปลูกวันที่สิบเอ็ดพฤษภา มื้อนี้ ฮอดมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้ากะ ประมาณสี่สิบแปดมื้อครับ มันสี่สิบแปดมื้อพี่น้องเอ้ย ดึงร่อง ถางหญ้าใส่ปุ๋ยเรียบร้อยครับ ใส่ปุ๋ยได้อาทิตย์หนึงแล้วครับนี่ บางต้นก็ขึ้นไวไวครับ ดินแตกล่ะ ยอดก็กำลังซ้ำปื้อๆแล้วครับ เฉลี่ยแล้วก็ ต้นสูงประมาณ เพียงดากแหละครับนี่กำลังสิเพียงแอวแล้ว นะครับ กับต้นงามต้นบ่งาม ต้นใบยิกๆจังซี่ ก็ขึ้นดีนะครับขึ้นดี ปีที่แล้วผมก็ตกใจเนาะผมเฮ็ดปีแรกมันใบยิกๆจังซี่ครับ แต่ว่าหัวดีคือกันครับ หัวดีอยู่พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นฤดูกาลที่สองครับ เบื้องต้นนี่ที่แหละครับพี่น้อง ต้นนี้น่าจะถึง ถึงเอวแล้วครับนี่ นี่ ถึงเอวแล้ว กะ กำลังงามครับ จังสิล่มครับนี่ล่ม มันล่มแสดงว่า เพิ่นเสียบบ่ค่อยลึกปานใด ครับ อยากเอ็นเอาก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวก็ตั้งโตขึ้นเนาะครับเนาะ ก็กำลังขึ้น กับบรรยากาศตอนเช้าครับ พาพี่น้องมาเบิ่งไร่มัน ฤดูกาลที่สอง ปีที่แล้วผมใส่ปุ๋ยไปแปลงนี่ สองสอบ เลขกลมๆ ปีนี้สองสอบกว่าๆครับ เกือบสาม ลักษณะการใส่นี่ครับ ผมก็จะ ขุดๆแล้วก็ ระหว่างต้นแล้วก็ใส่ไปเลยครับ ขุดระหว่างต้นนี่ครับ นี่ครับ ขุดแล้วก็ใส่ไปเลย ต้นละประมาณทัพพีหนึ่งนะครับผมใส่ ก็กำลังงามครับนี่ ต้นนี้มันเอ็นล่ม เอ็นล่มแสดงว่าเพิ่นเสียบบ่เลิกละบาดมันหนักใบครับ มันหนักใบ เนี่ยครับ ถ้าช่วงนี้ก็ถ้าได้ซ้ำนี่ก็ถือว่ามันสมบูรณ์นะครับนี่ นี่ ผมใส่ปุ๋ยระหว่างต้นระหว่างต้นเลยต้นละทัพพีหนึ่ง ทัพพีอัน ตักแกงเฮานี่แหละครับนี่ โดยประมาณ นะครับ เพราะผมมองว่า จั่งใดรากเพิ่นก็เดินไปไกลแล้วล่ะ เพราะว่า ตอนก้น ก้นจอกนะครับ นี่ก้นจอกระหว่างต้นจั่งซี้ มันมีรากเป็นขาวๆฝอยๆออกมาแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นรากมันนั่นล่ะ มันสี่สิบแปดมื้อสี่สิบเก้ามื้อครับ ห่างหายไปโดนพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้ลงคลิปเลย บ่ค่อยได้ถ่าย โอ้หญ้าเกิดแซม นะครับ ต้นทำนี่แตกก็ได้ครับนี่แตกหัวพญาล่ะ หัวกระดาษสีดี คิดว่าหรอวะ <laughs> นะครับ ถ้ามันสมบูรณ์ดีๆก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ เกือบจะถึงเพียงเอวแล้ว ย่างเข้ามานี่ อ่า เทียบให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเนี่ย อ่า นี่แหละครับ มันสี่สิบแปดมื้อสี่สิบเก้ามื้อครับเนี่ย ก็ถือว่าโอเคอยู่เลยครับ
ปีนี้มันจะขึ้นดี
มันขึ้นเร็วครับ เห็นป่ะครับ ดินแตกเลยเด้ครับนี่ ดินแตกแล้ว แต่ว่าผมมันกล้าควัดให้เบิ่ง
มันเห็นเป็นหัวแบบมันเป็นอันนี้
นะครับ ดินแตกแล้วนะครับ ในลักษณะ เนี่ยแต่บางต้น อันนี้เป็นมันสามเนาะครับนี่ เนี่ย มันกับบันทันกัน เพราะว่าต้นนี้มันตายนี่ครับ นี่ มันตาย ผมก็เลยสาม นะครับ มันสามจะสิบ่ทันหมู่ แต่ว่าคัน คันมันงามมันก็จะเป็นจังซี่ครับ ปีที่สองครับ เอาประสบการณ์ความผิดพลาดจากปีแรก มาปรับปรุงขึ้น นะครับ แต่ว่าก็จักสิปรับปรุงไปได้ส่ำใดเนาะ ก็ค่อยปรับไปเรื่อย ปีนี้บ่ดี ปีหน้าก็เฮ็ดแบบใหม่ <coughs> แต่ว่าคงในแนวทางเก่าไว้ครับ นี่รอนี่เลย มีต้นตายเนี่ยก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะมันมันก็บ่ขึ้นทุกต้น แต่ขนาดว่าเฮามาสามแล้วเด้ครับนี่ นี่ซุ่มกำลังขึ้นก็มีโอ้ยอด ยอดมันไหม นี่
อืมมันแตกตามมันแตกตามมันใบอะแตกตาม ช่อ
ยอดมันนั่นแหล่ปื้อๆเลย ไปเก็บเลยหากมันลงนี่นั่น
เออเห็นบ่มันสมบูรณ์มันจะแตก
มันกำลังได้กินปุ๋ยอะครับ
ตามยอด
เพราะว่า ใส่ปุ๋ยวางวันอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละครับ สีของยอดมัน กำลังแบบ เป็นสีแหล่ๆคล้ำๆ ใบ กำลังเขียวขึ้นครับ อาทิตย์หน้าคิดว่าน่าจะเขียวกว่านี้ เขียวซ้ำกว่านี้เลยแหละครับ รอแต่ถอนแล้วครับบัดนี้ เพราะว่าปีที่แล้วผมก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ เอาหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยเลย แต่ว่าปีที่แล้วผมใส่ต้นละอั่น ประมาณสองช้อนโต๊ะครับ แต่ว่าผมใส่ ต้นหนึ่งผมใส่สองข้าง ห่างออกจาก ห่างออกจากต้นมันคืบเดียวครับใส่ปุ๋ย ผมใส่ ใส่แล้วบาดนี้ใบมันไหม้ บ่รู้ว่ามันเป็นนำปุ๋ยหรือมันเป็นนำหยังเนาะครับเนาะ ใบมันไหม้ปีปีที่แล้ว นะครับ ก้นออกจาก ผมก้นออกจากต้นมันนี่ ประมาณคืบหนึ่งครับปีที่แล้ว แล้วใส่สองข้าง ข้างละช้อนโต๊ะ ใบมันไหม้ครับ แต่ว่าก็ได้ได้ผลดีอยู่ แต่ว่าปีนี้ผมว่ามันมันมันขึ้นเร็ว มันสูงเร็วไหมครับผมมาใส่ปุ๋ยผมก็เลยใส่ระหว่างกลางเลยมันก็สิได้กินอยู่ตัวเนาะครับเนาะ พอฝนมาถึกบาดนี้มันระเหย พอมันระเหยปุ๊บ รากมันมันก็ต้องชอนไชหาอาหารอยู่แล้วล่ะ นะครับ มันก็ยังบ่ไปไสดอกครับนี่นี่ในผงนี่ยังเป็นปุ๋ยอยู่ครับนี่นี่ ยังเป็นปุ๋ยอยู่เลย บริเวณที่เพิ่นยืนอยู่นั่นเป็นหนาจะเป็นมันบ่งามเลยครับแต่ว่าหม่องนี้มันงาม มันเป็นดินโพนไหมครับ โพนแบบโพนบักแกนบักคักพุ่นเด้ครับ นี่ แต่ว่ามันผันงาม นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับเลี้ยวไปเบิ่ง ในภาพนี้นี่เป็นโนนๆครับ เป็นโพน ผันงาม แต่ว่าฝั่งข้างล่างอะครับ มันเป็นบินดินดินล้วน ปนทราย มันหั้งบ่ขึ้นเร็วครับ เบิ่งจากภาพนี้ยังเป็นนั่น เห็นดินอยู่นั่นขาวๆแต่ว่าพันขึ้นเสมอกันทุกต้นนะครับ ขึ้นเสมอกันทุกต้น แต่ว่าหันบ่สูงคือคือพวกอยู่ดินโพนจังซี่ครับเห็นบ่ครับนี่ นี่ พวกดินโพนนี่เอาตีเฉลี่ยเพียงแอวไปครับ นี่ แต่ว่าพวกอยู่ดินดินล้วน ค่อนข้างทรายที่จะหลายเนี่ยเนี่ย พันยังบ่สูงเลยครับเคิงต่อเคิงเลย นี่ครับซุ่มอยู่ดินโพน นี่ อันนั้นซุ่มอยู่ดินดินล้วนปนทราย แต่ว่าซุ่มนั้นมันเสมอกันทุกต้นนะครับ ก็ถามว่าขึ้นบ่ก็ขึ้นครับเดี๋ยวนี้กำลังประมาณศอกหนึ่งแล้วล่ะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็กำลังเขียวครับ ปีที่แล้ว ผลผลิตเนาะครับเนาะ แปลงนี่ นี่มันสามครับนี่ โอ้ยขนาดอันมาเสียหญ้าออกแล้วมันก็ยังขึ้นอยู่เด้นี่ เอาผมเว้าค้างไว้ว่า ผลผลิตปีที่แล้วเนาะครับเนาะ สำหรับแปลงนี้ ได้อยู่ เก้าพัน สองร้อยแปดกิโล ตีตัวเฉลี่ยก็อยู่เก้าตันสองแล้วเนาะครับเนาะ ผมถอนเอาเอง ใส่คนงัดนะครับ ว่ามันจังอั่นบ่ถิ่มหลาย คันใช้รถไถเพิ่นสิถิ่มหลายว่าซั่นแต่ปานนั้น บัดห่ามาไถปลูกใหม่พี่น้องครับ นี่ หัวมันซุ่มจั่งซี้ ยังเก็บบ่เบิดก็มีเดะครับ ซุมใหญ่ใหญ่ส่ำแขนนี่ บ่เบิดก็มีมัน มันขาดเนาะเรานำหาบ่พ้อ นี่เห็นบ่ครับอันนี้ต้นนี้มันล้ม มันล้มน้ำสงสัยบ่สงสัยแล้ววะ น้ำไหลลงไปนี่มันละล้มครับ วิธีให้มันเนาะครับ พื้นที่มันก็บ่ได้งามปานใด มันล่มไหม
อืมเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองมันดอก
นี่ ปล่อยมันนอนหล่นเนาะ หางมันยึดอยู่ดอก
อ๋อยึดแล้วถ้าเราไปเฮ็ดมันเปลี่ยน
นี่ครับ ก็
โยกอะนะ
ก็ถือว่างาม น้ำมันก็สิไหลลงมานี่แล้วครับนี่ นี่ห้อยมันน้ำไหลอยู่ครับ
หญ้าอยากหนาแถวนี้
โอ้ ต้นนี้คือ ไหม้ตายลงจั่งซี้เนาะ
ฝนตกเหรอ
บ่นะ มันไหม้ตั้งแต่อันนี้แล้ว เดี๋ยวเด็ดยอดมันออกกัน
เฮ็ดยอดออกเฮ็ดหยัง
ยอดมันไหม้นี่เนี่ย มันเปื่อยดำเบิดแล้วเนาะ
ยอดมันสิขึ้น
ไอ้มันปงไหม
โอ้ยหญ้าล่ะหญ้าแถวนี้ แต่ก็บ่มันดอกมันขึ้นแล้วล่ะมัน
มันขึ้นแล้วล่ะ มันซัดแล้ว ขนาดมาเสียหญ้าแล้วเด้ครับนี่ นี่ครับเบิ่ง งามอีหลีครับช่วงนี้ เบิ่งติล่ะคุณ นี่ครับเบิ่ง ต้นนี้ พูดอะ ดินแตกพะยาแล้วครับ เหงามันเด้อครับนี่ นี่ลำต้นของมัน ยอด แล้วมองนี้เป็นดินโพนนะครับ ใต้จากทัดลงมานี่ก็เป็นดินทรายแบบนี้ครับ ดินทราย ปีที่แล้ว บริเวณนี้บ่เกิดเลยนะครับ มันบ่เกิดเลย แต่ว่าปีนี้ เอา ก็มีรุ่นครับ เกิดทุกต้น นี่ครับ บริเวณดินทราย แต่ว่าก็บ่ใหญ่ครับ
แต่หัวที่อยู่มัน
อ่ะ ต้นบ่สูงเลยครับ เกิดนี่ นี่นะครับนี่ ก็มาห้องมาแห้ง แต่ว่าปีที่แล้ว ก็มีหัว นะครับ มีหัว ในร่องที่เราใส่ปุ๋ยไว้ปุ๋ยยังบ่ละลายเบิดเดะนี่ ละลายเบิดอยู่แต่ว่ายังเป็นผงปุ๋ยอยู่
ยังเป็นผง
อืม
แต่ดีที่น้ำมันมานี่แล้ว
นี่ครับ ถ้าเทิงโพนลงมา งาม แต่ถ้าลงมานี่เกิด เกิดอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่ทันขึ้นปานเทิงโพน ก็ต้นขึ้นต้นบ่ ก็พาพี่พาน้องแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องปาปิรันยา ชาแนลครับ มาเบิ่งไฮ่มันเนี่ยครับ เห็นบ่ อันนี้ก็บ่ค่อยขึ้นนะครับนี่ แต่ว่ามีงิมีงิอยู่หังบ่ซัด พาแฟนคลับ เอฟ ซี ปาปิรันยามาเบิ่ง ไฮ่มันครับ ฤดูกาลที่สอง ที่เฮ็ดไร่มันเนาะครับเนาะ ปีที่แล้วก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่เป็นราคา แต่ว่าถอนเอง แก่ไปขายเองก็มันก็ก็ยังอยู่ครับ พาพี่พาน้องมาอัปเดต เอาอาทิตย์หน้าผมก็สิพามาอัปเดตอีกเทื่อนึง ตัวนี้ก็สรุปอยู่มัน สี่สิบแปด สี่สิบเก้ามื้อเนาะครับเนาะ ปลูกวางวันที่สิบเอ็ดพฤษภาหั่นล่ะ ไส่ปุ๋ยเรียบร้อย เอาหญ้าเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าโอเค ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วครับ ตามสายตาเนาะครับเนาะ <coughs> แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใดมีขอแนะนำวิธีการต่างๆ ที่เคยผ่านประสบการณ์มาแล้วก็แนะนำแหน่เด้อครับเด้อ ผมก็แค่ฤดูกาลที่สองนะครับ ก็สิโอเคอยู่หรอกครับ นี่มันขึ้นดีอยู่ เขียวปื้อๆแล้วครับ ไส่ปุ๋ยได้อาทิตย์หนึงแล้ว พื้นที่เฉลี่ยก็อยู่ประมาณสามไร่ครับนี่ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปลาปิรันย่าให้แหน่เด้อครับเด้อ โดนๆจั่งได้มาถ่ายคลิปเทื่อนึง ก็ขอโทษขออภัยแฟนคลับผู้ที่ติดตาม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม